เออ
หอมก็หอมแต่น่ะ
หอมอันนี้นะ
เฮ้อ
หอมอันข้าวจี่นี่
โอ้ยว่านึกว่าสิหอมให้หอมนะ
หอมอยู่หน้ากล้องแล้วบ่มาสิหอม
คือสิมาคือสิมาหือหือ
หอม <laughs> โอ้ หอมอีหลี
<laughs>
หอมไข่
โอ้น
บ่แม่นว่าให้เจ้าหอมข้อย
<laughs> ว่า
สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สำริดรักทางไวครับ
มื้อนี้ตื่นเช้ามาเราก็มาจับมักจกมักจอก
<laughs> นึกว่าจับนะเอิญมาจับจกนะครับผม จับจก
แม่นอย่ามาเสียหญ้า
ตื่น เสียหยาคือเก่านะครับผม
อืมเสียหญ้าคือเก่า
เสียไปได้หลายเติบแล้วล่ะคูณเสียรัดกันนะครับเฮ็ดรัดกันมื้อนี้จะเฮ็ดรัดกันเด้
แม่น เฮ็ดรัดกันบ่
แม่นอ่ามินตาอยู่ทางหนึ่งพ่อใหญ่อยู่ทางหนึ่งเนาะก็เฮ็ดรัดกัน
อืม <laughs> บ่
มันหม่องเป้าหมายมันก็จะมี
บ่
เป้าหมายก็คือหม่องมันแล้วอะนะ
อืมแม่น
เฮ็ดรัดกันแล้วเร็วแม่นบ่
แม่นแล้วเด้อบ่ <laughs> อืม
<laughs> เอาเสียไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเสียหญ้านี่หม่องพ่อใหญ่สำริดเฮ็ดก็พุ่นเห็นบ่
แม่น อืมอยู่แถวนี้
แปลนไปได้หลายแล้วนะครับนี่แหลนแปลนพุ่นมินตาหม่องมินตาอันเทียมาทางพุ่นก็ได้นะครับก็ถากมาตั้งแต่พุ่นนะครับหม่องที่เฮ็ดต่อเมื่อวานเนี่ยเพิ่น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 เสียอีหลีนะครับบ่แม่นสับเสียหญ้าก็คือเสียเอาออกฮอดหากมันพุ่นละมันค่อยนั่นเกิดนะครับ เกิดใหม่ก็เกิดใหม่แน่นอนแต่ว่ามันก็นั่นเกิดคือว่าน่ะ
นานเกิด
ถ้าไปซับตั้งแต่ปลายมันออกก็ซ้ำพรวนดินให้มันนั่นแหล้ว <laughs> ผักก็นับมือใหญ่ก้าหน้าบานขึ้นมาเนาะใหญ่ก้าหน้าบานขึ้นมาเก็บกินได้มื้อนี้ก็สิกินเมนูผัก
สิลวกผักจ้ำแจ่ว
ก่อนที่จะไปเฮ็ดไอ้แนวกินก็มาออกกำลังกายซะก่อนนะครับเฮ็ดให้เหื่อออกซะก่อนให้น้ำเหื่อออกซะก่อน
อืม
แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่ามาเฮ็ดกับข้าวกิน
ยังบ่ทันได้รด ผักยังบ่ทันได้รดเทื่อ
อืมก็นั่นแปลงผักคือเก่านะครับอยู่แต่หม้องเก่านี่ล่ะ
แม่น
อ่ะเสียหญ้าจักหน่อยก่อน
ไข่หมด <laughs> พอดีละ
เอาไปวางแล้วเทใส่มันก็ได้
เดี๋ยวให้อันจุ่มๆอันนี้มันก่อนมาให้มันให้มันเข้า ไข่สองหน่วย
ข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่จุ่มไข่
ข้าวใหม่เดะนี่ อันนี้แผ่นใหญ่ๆของพ่อใหญ่สำริดอันนี้เรามักความใหญ่
มัก มักของใหญ่
มักของใหญ่
เทเทใส่อันอันมันนี่ก็ได้ มันจะแข็งเข้ากัน อิหยังนี่ตีให้เบิ่งดูนี่
ฮะ
ตีให้เบิ่งดูนี่
อันเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
ตีบ่
<laughs> ตีให้เบิ่งก่อนนะ
เป็นหยังคือตีเอา
พี <laughs>
มันบ่แม่นเด้คันตียามนี้น่ะ
ตีตีใบตองออก
ส้มปลา
ต้มปลา
แม่น
อาหารเช้ามื้อนี้
ลวกผักกาดคือเก่า ผักกาดช่วงนี้อยู่กับผักกาด
เห็นตั้งแต่เขา ไปซื้อเขาเจ้ากินอันละห้าบาทก็มีอันละ อ่า
อันละสิบบาทก็มี
อันละสิบบาทมื้อคืนก็ไปซื้ออยู่ข้าวจี่ร้อยล้าน ข้าวจี่ร้อยล้านอยู่คนเดิน
แม่น แต่ว่ามันอัน
อันละห้าบาทอันน้อยน้อยน้อยกว่านี้บ่
อันน้อยๆส่ำนี้
ส่ำนี้บ่
แม่น
บางๆเนาะ
แม่นบางๆส่ำนี้ล่ะ
อันละห้าบาท แล้วบัดนี้อยู่นำงานบุญไปซื้ออันละสิบบาท
อันละสิบบาทส่ำนี้
ใหญ่น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้นิดนึงเนาะ
น้อยกว่านี้
อืม
อันนี้มาเฮ็ดเอา
มาเฮ็ดเอาเองถ้าพ่อใหญ่สำริดเฮ็ดอันส่ำนี้นะ เพิ่นสิขายรวยเร็วอยู่
เออ
แม่นบ่
มันเป็นหยังมันใหญ่โพดบ่
แม่น
<laughs> มันใหญ่บ่เฮ็ดแล้วส่ำนั้นก็เฮ็ดน้อยกว่านั้นแหล้ว คันเฮ็ดขายอันนี้เฮ็ดกินเด้เฮ็ดพาโลซื่อๆนี่
เฮ็ดพะโล้ซื่อๆบ่
เฮ็ดพาโล
มื้อนี้อันลมแรงอยู่เดะเนาะ โอ้
มื้อ
ของใหญ่อะ
ของใหญ่
อืม
ไข่สุกแล้วก็ได้เลยเอานี่เอา
ของใหญ่
ซุมได้สุกแล้วมาใส่ เหลือไว้คอกๆไว้เอาเอาออก
เอาไว้ขอบๆให้มันอ่า
ให้มันมันจั่งค่อยบ่เย็น
แม่นอุ่นๆมันจั่งแซ่บ
ท่ากันนำ
แม่นต้องท่ากัน
บ่แม่นว่าสุกแล้วไปไผไปมันเดะ
แม่น
ตั้งแต่อย่างอื่นก็ยังท่าเนาะ
แม่นอย่างอื่นก็ท่า
ผู้ใดย่างบ่ทันก็ท่ากันผู้ใด
บ่แม่นบ่แม่นว่าแล้วแล้วทางไผทางมันเดะ
แล้วอิหยัง
อ้าว เว้าผิดเนาะ
<laughs>
เอ้ยมันก็บ่ผิดดอกมันลางคนน่ะอั่นกินแล้วเนาะ
บ่
ก็ทางไผทางมันเดะ
ข้อยท่าบ่
เออ
เจ้าว่าข้อยท่าบ่
อ่าเจ้าก็ท่าอยู่
ท่าเนาะ ท่าดีเนาะ
แม่น
<laughs>
อืมก่อนอื่นมื้อเช้าเราก็มาเสียหญ้าเนาะ
แม่นก็เสียหญ้าเสียหญ้า
เสียหญ้าแล้วแล้วก็เราก็มารดผักบ่ได้ถ่ายคลิปดอกรดผักเสียอ่าเนาะ เฮ็ดเออ
พอดีมีมีลูกค้าส่งงานมาก็เลยเคลียร์งานนะครับ
แม่น เฮ็ดแล้วแล้วมาเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ
โอ้ยคักเลยสิอาหารพร้อมกินแล้วนะครับ
แม่นพร้อมกินแล้ว
รอตั้งแต่ปั้นข้าวจี่ได้ที่แล้วก็เอา นะครับพี่น้อง
หอมบ่
เออ นะ
หอมอยู่บ่
หอมบัก
อ่า
เอาหอมก็หอมแต่นะ
อ่า หอมอันนี้นะ
เฮ้ย
หอมอันข้าวจี่นี่นะ
โอ้ยว่านึกว่าสิหอมให้หอมนะ
หอมอยู่หน้ากล้องแล้วบ่มาสิหอมหอม
คือสิมาคือสิมาหือ หือ
<laughs> โอ้หอมอีหลี <laughs> หอมไข่
<laughs> โอ้ <laughs> ว่า
บ่แม่นว่าให้เจ้าหอมข่อย โอ้ยเนาะ
เออ นึกว่าหอมบ่ล่ะว่าซั่นโอ้ยก็หอมก็หอมตั่วแต่ว่านึกว่า
อืม
สิหอมแต่ยามคืนยามอยู่เฮ็ดกับข้าวก็หอมโอ้ย
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย
โอ้อา ร้อน
หอมไข่เนาะ
หอมไข่อุ้ย อุ้ย ว้าว คักอยู่เดะเนาะ
คักคักคัก
จะว่าคักอยู่บ่
คักสิคักอยู่
<laughs>
<laughs> ยาก
คักอยู่
ยากแล้วล่ะ
อยากแล้วบ่
ยากแล้ว
อยากกินอันนี้แล้วบ่
อยากกินข้าวจี่
อ๋อเดี๋ยวสุกแล้วล่ะ
<laughs> สุกแล้วเอาไปกินเลยปะไป
แม่น แม่นสุกแล้ว
สุกแล้วล่ะ
เอาไม้ไม้คีบที่พ่อแม่เอาให้นี่ล่ะ
นี่ละมัน
มันมันจั่งบ่เสียมันจั่งบ่หาย
บ่เสีย
มันอยู่ติดตัวเรา
อืม
เนาะ แม่นบ่ มันจั่งอยู่ติดตัวเรานะ แนวที่บ่ติดตัวเราน่ะมันหาย
อืม
นี่
รักษาบ่ดีก็หาย
อืมบ่แม่นว่ารักษาบ่ดี
เอา
<laughs>
เอาส่ำนี่ล่ะข้าวจี่
แม่น
หกปั้น หกปั้นน้อยกับปั้นใหญ่
หกพัน แม่นโอ๊ยแซ่บคัก
คันมันบ่อิ่มก็ใส่ข้าวเหนียวอยู่กล่องตั่ว
มาแล้วพี่น้องอาหารของเรามื้อนี้ก็สุกแล้วเนาะหลังจากที่มื้อเช้าเราไปเฮ็ดอันสวนเนาะแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เมนูพ่อใหญ่มัก
ของมักนะครับของคิดอยากเด้อยากกินปั้นข้าวจี่ร้อนๆนะครับ
แม่น ปั้นข้าวจี่ร้อนร้อนอืม
ปั้นข้าวจี่
อันนี้แจ่วอันนี้ผักอันนี้ส้มปลาเนาะ
แจ่ว ต้มปลาอันนี้
อันนี้ก็
หม่ำปลา
หม่ำปลาเอ้า
อันนี้แจ่วบอง
แม่นแจ่วแจ่วบองสามกระปุกพู้นน่ะ
แจ่วบองสามกระปุกนะครับ
<laughs> อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไปนั่งกินข้าวอยู่ช่องสำริดรักต่างวัยนะคะมื้อนี้ก็คงไว้ส่ำนี้เจอกัน
ครับ
สบายด
สวัสดีครับ
ี